ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย อำเภอแก้งสนามนาง นางพุฒ ชัยบัวแดง อายุ 70 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 10 บ้านหนองโพ ตำบลบึงพะไล อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา นางพุฒเป็นผู้ตกเกณฑ์มิติความเป็นอยู่ มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ ไม่มีอาชีพ เป็นผู้มีรายได้น้อย อาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงคอยดูแล หลังจากทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและทีมพี่เลี้ยงได้ลงพื้นที่สำรวจความเป็นอยู่ จึงได้ประสานความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือ
ครับ ในการช่วยเหลือบ้านยากไร้ ของ แม่พุทธชัยบัวแดง ส่วนผู้นำชุมชนบ้านหนองโพก็ได้ประสานงานไปยังที่จังหวัดและอบต.แล้วก็ บริจาคประกาศประชาสัมพันธ์ประกาศ บริจาคจากชาวบ้าน หรือเป็นเงินสมทบจากกองทุนกทบ.ของชาวบ้าน ส่วนและมีเงินสมทบมาจากช่วยเหลือจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน 3,000 บาท แล้วก็เงินบริจาคจากชาวบ้านเป็นเงิน 10,800 บาท รวมแล้ว ก็เป็นเงินประมาณ 20,000 บาท ทั้งสิ้นนะครับที่ช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ของแม่พุทธชัยบัวแดง ก็ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากทุกหน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาสนับสนุน ในการช่วยเหลือบ้านของแม่พุทธชัยบัวแดงครับ
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงพะไลในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมาเราก็ได้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของนางพุทธชัยบัวแดงนะคะของงบประมาณจากพมจ.นครราชสีมานะคะเป็นเงินจำนวน 40,000 บาท ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วในปีงบประมาณ 2566 ค่ะ
โดยวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นายวีรศิลป์ ทินราช นายอำเภอแก้งสนามนาง พร้อมด้วยนายสุภศาสตร์ เพียงพานิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงพะไล เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ผู้นำชุมชน และประชาชน ได้ร่วมมอบบ้านผู้สูงอายุที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพมจ.นครราชสีมา ตามโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและปลอดภัยให้กับนางพุฒ ชัยบัวแดง นอกจากนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งสนามนาง ร่วมกับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช จัดทำโครงการสนับสนุนอาชีพให้กับผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีจ้า ฉันนางพุทธชัยบัวแดง เพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้ฉันดีใจหลายหลายจ้า นายอำเภออบตหมดจังหวัดละจ้า ขอบคุณค่ะ